เมื่อก่อนฉันอยู่ตรงนี้ ขายถั่วตัดห่อแรก ที่ฉันทำเองกับมือ อ๋อขอบคุณครับอาซอเงินหนึ่งร้อยนี่เป็นธุรกิจใหญ่ของหลัวซิ่นจี้ พ่อไม่ให้ขายเธอก็ช่วยโกหก เราช่วยกันหลบเทศกิจ เธอช่วยฉันหาลูกค้าพาฉันไปขายถั่วตัดให้นักท่องเที่ยว จำได้ไหม เราค่อยเป็นค่อยไปจนสำเร็จ เปิดร้านที่หนึ่ง นับวันก็ยิ่งขายดี แต่มีนักเลงมาก่อกวน เราต้านไม่ไหว ก็เลยเข็นรถมาขายตรงนี้อีกครั้ง กว่าจะมีวันนี้ ลำบากมากกว่าจะมีสาขามากมาย อย่าบอกนะว่าเธอลืมไปหมดแล้ว
ฉันจำได้
เราช่วยกันประคับประคองหลัวซิ่นจี้จนเติบใหญ่ ทำไมทั้งใจร้ายทิ้งได้ลงคอ ทำใจได้เหรอ ไม่มีทางหรอก
ใช่ ทำใจไม่ได้ แต่ก็ต้องทำใจ เพราะฉันไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับนายยังไงฉันไม่รู้ว่านายจะปิดบังฉันทำสิ่งที่ฉันไม่รู้ว่านายจะทำ
ชีวิตอยู่ท่ามกลางลมหายใจ อย่ามุทะลุแบบนั้น ฉันบอกได้เลยว่าฉันไม่เคยเปลี่ยน
นายเปลี่ยนไป เปลี่ยนจนฉันไม่รู้ว่านายเป็นใคร นายหาว่าฉันมุทะลุ หาว่าทะเลาะกันเพราะเรื่องเล็กๆแต่นายไม่เข้าใจเรื่องเล็กๆก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับฉัน อาซิน วันนี้ฉันเลือกที่จะไป เพราะฉันยังเห็นนายเป็นเพื่อน ฉันไม่อยากให้ถึงวันที่ไม่ ไม่เหลือความรู้สึกดีๆต่อนายแล้วเข้าใจหรือเปล่า
ขอเวลาอีกนิดนึงอย่าเพิ่งตัดสินใจได้ไหม
ไม่มีประโยชน์ ไม่ว่านายให้เวลาฉันอีกกี่วัน ฉันก็ไม่เปลี่ยนใจหรอก
หนึ่งอาทิตย์ ขอแค่หนึ่งอาทิตย์ ฉันขอนะ
过了挫败几次，挨过了背叛几次，才放弃昨日的幼稚。而世界再静不了。